ในช่วงหน้าฝนจะเห็นว่าชายคาผมครับมันยาวมาแค่
สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการ
น้ำมันก็จะตกมาที่บริเวณตรงนี้
ต่อหลังคาทรงหมาแหงนแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่บริเวณเนี่ย
แล้ว มีอยู่ในบ้านนะครับเหลือๆบ้าง
โซนหลังบ้าน แล้วก็เพื่อป้องกันฝนในช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ จะมาแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการเทคนิคต่างๆ ที่ผมใช้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ โดยในงานนี้นะครับผมทำใช้เวลาประมาณ สาม วัน แล้วก็งบประมาณเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกพัน บาทครับ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนแล้วก็เทคนิคต่างๆกัน แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะสามารถนำวิธีการและก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ยไปประยุกต์นะครับ เพื่อที่จะทำที่บ้านของเราเอง หรือว่าจ้างช่างเนี่ยมาทำได้นะครับ
สวัสดีนะครับ ถ้าทุกคนยังจำพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ผมเนี่ยปรับปรุงไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของการฉาบผนังนะครับทำลอฟแล้วก็มีการเทพื้นบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สำหรับในการ ใช้งานนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมจะเจอปัญหาคือในช่วงหน้าฝนจะเห็นว่าชายคาผมครับมันยาวมาแค่นี้นะ แต่ตัว พื้นที่ผมเทมาเนี่ยมันจะยาวมาสุดนี่เลยนะครับ จะยาวไปถึงนู่นเลยนะ จะเห็นว่าชายคาเนี่ยมันสั้น แล้วเวลาฝนตกนะครับน้ำมันก็จะตกมาที่บริเวณตรงนี้ ผมก็เลยนะครับ วันนี้กะว่าจะมาต่อเติมนะครับ เติมเพิ่มขึ้นมาคือจะต่อคานนะครับ ออกมาเลยนะครับ ให้ยาวจนถึงแนวของนี่นะครับ ให้เลยแนวของตัวปูนที่เทไว้เลย ก็จะมาแนะนำวิธีการแล้วก็ขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ต้น แล้วก็จะเน้นใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะ เหลือๆบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกนี่ครับที่เคยเอามาใช้แล้วตัดไปต่างๆนะครับ แล้วก็เหล็กต่างๆ ก็มีซื้อเพิ่มขึ้นมาด้วย นะครับ ก็จะเป็นเหล็กหน้าสามที่จะมาทำเสาเหล็กคานอะไรต่างๆ ที่ซื้อเพิ่มมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันว่า ผมจะ ทำออกมารูปแบบไหนนะเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะต่อชายคา เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันฝนป้องกันแดด ที่บ้านของเราได้นะครับ ผมเดี๋ยวลองมาดูกันเลย นี่นะครับก็มีเหล็กขลายขนาดเลยนะฮะอันแรกเลยก็คือเหล็กที่ผมจะมาทำเสาก็เป็นเหล็กสามคูณสามนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า มิล แล้วก็จะทำเป็นตัว คานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามคูณหนึ่งจุดห้าหนา หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เหล็กสองคูณสองครับ มันจะมีขนาดเท่ากับไอ้ตัว นี่ครับ เท่ากับตัวเหล็กตัวนี้พอดี ผมจะมาต่อ เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะทำการขัดนะครับ พวกสนิมที่มันอาจจะขึ้นอยู่เนี่ยให้หมดแล้วก็ทาสีนะครับ สีดำของ Woodtech ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว ทูอินวันนะครับ ทาทั้งกันสนิมแล้วก็ทาเป็นสีรองพื้นได้เลย ทาสองรอบนะครับ
ผมชอบในข้อดีของสีของ Woodtech ตัวนี้นะครับ เป็นสี Hero Rustic นะครับ ตัว Rustic ทู in วัน ตัวนี้เนี่ยคือเขาแห้งเร็วนะครับ แล้วก็สามารถทาเป็นตัวทั้งกันสนิม แล้วก็เป็นสีรองพื้นได้เลย ก็แนะนำนะครับให้ทาสองรอบ แต่รอบแรกเนี่ยผมจะทาแค่รอบเดียวก่อน แล้วก็เวลาขึ้นโครงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทาอีกหนึ่งรอบครับ
ถัดมาครับผมก็จะใช้เพจนะครับ เป็นเพจขนาดประมาณ หก นิ้วนะครับ สามตัว เพื่อที่จะเอาไป ฝังนะครับที่พื้นแล้วก็จะตั้งเสาขึ้นมา ผมก็จะตั้งหัวกลางท้ายเลยนะครับ ฝังเพจไว้ ที่ ด้านหัวแล้วก็ด้านกลางแล้วก็ด้านท้าย ทั้งหมด สาม จุดครับ เพื่อเป็นจุดสำหรับเอาไว้ตั้งเสานั่นเอง โดยวิธีการเนี่ยเราก็จะนะครับเอาเพจเนี่ยไปวางแล้วก็หาตำแหน่งเจาะพุกนะครับทั้งหมด สี่ ตัวแต่ละจุดครับ ตอนนี้นะครับผมตั้งตัวเพจเนี่ย ด้าน หัวกับด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเสร็จแล้ว ตรงนี้ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตัวเพจกลาง ทีนี้เวลาตั้งเพจกลางเนี่ยจะให้มันอยู่แนวเดียวกับหัวกับท้ายเนี่ย วิธีการนะครับ ผมก็จะเอาเตา มา ตีเส้นนะครับ ระหว่างตัวหัวกับท้ายก่อน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราก็วัดระยะมาให้ได้กึ่งกลางครับ แล้วก็ให้ตัวเพจเนี่ยเสมอกับเส้นที่เราตีครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่ผมใช้เพื่อที่จะทำให้ตัวแนวของตัวเพจเนี่ยที่เราวางครับ ทั้งสามต้นนะครับหัวกลางท้ายเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน จากนั้นนะสิ่งที่ควรทำก็คือควรที่จะหาระดับของตัวเพจด้วยนะถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการชิมนะครับการลองด้วยตัวน็อตหรือว่าตัวแหวนรองน็อตอะไรพวกนี้นะครับ อย่าให้มันเอียงจนมากเกินไปนะครับสามารถเอียงได้แต่เล็กน้อย เพราะไม่อย่างนั้นนะครับเวลาเราตั้งเสาเนี่ยมันจะทำให้เรายากครับในการตั้งเสามันอาจจะมีช่องว่างตรงระหว่างเสากับตัวเพจเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ถัดมาครับก็คือเรื่องของการหาความสูงของเสาแล้วครับโดยวิธีการเนี่ยผมก็จะหาตัวไม้หรือว่าตัว แผ่นเหล็กอะไรก็ได้นะครับไปวางไว้ใต้ท้องของคานหรือว่าตัวจันทันตัวเก่า ของตัวหลังคาเราครับเพื่อที่จะให้ตัวนี้ยื่นเข้าไปณตำแหน่งตัวเพจที่เราได้วางไว้ครับ จากนั้นเนี่ย วิธีการนะครับผมก็จะ ใช้ตัวไม้หรือว่าเหล็กตัวนี้แหละครับ เอามาวัดระยะนะครับจากตัวเพจขึ้นไปถึงใต้ท้องคานเลยครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเอียงอยู่ดังนั้นน่ะเราไม่สามารถรู้ระยะที่แท้จริงได้นะครับดังนั้นเราเราต้องใช้วิธีการนี้ก็คือหาไม้เนี่ยมาวางแล้วก็วัดขึ้นไปเลยครับ และเนื่องด้วยตัวนะครับเหล็กที่เราซื้อมาเนี่ยหนึ่งเส้นเนี่ยมันจะยาวอยู่หกเมตรอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจำเป็นต้องตัดเสาเนี่ยแบ่งออกมาทั้งหมดสามต้นต้นละสองเมตร เลยครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตัดตามขนาดที่ได้จากการวัดได้ครับแล้วเราเนี่ยจะเอาตัวความหนาของตัวคานเนี่ย มาคำนวณเพื่อบาก ตัวหัวเสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ เพราะว่าตัวเสาจริงๆเนี่ยความสูงที่ผมวัดได้มันอยู่ประมาณสองเมตรกับอีกห้าเซน แต่ผมไม่สามารถที่จะตัดตัวเสาเนี่ยที่สองเมตรห้าเซนได้ เพราะมันจะทำให้เสาสุดท้ายเนี่ยมันสั้นเกินไปครับ แล้วผมก็ไม่มีเหล็กที่จะมาต่อด้วย จากนั้นนะครับผมก็จะมาวัดตัวคานครับว่ามีความสูงเท่าไหร่ อย่างคานที่เราใช้เนี่ยเป็นหน้าหน้าสามคูณหนึ่งจุดห้าครับ มันก็จะสูงอยู่ประมาณสักเจ็ดเซน เราก็จะเอาเจ็ดเซนเนี่ยมาคำนวณนะครับ เพื่อจะบากหัวเสานะครับให้มันพอดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ความสูงรวมจากเพจเนี่ยจนถึงคานเนี่ยมันก็จะได้ที่สองเมตรห้าเซนพอดี นี่ครับก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการบากหัวเสาในครั้งนี้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับมีเหล็กที่เพียงพอนะครับจำนวนเหล็กที่เพียงพอเนี่ยเราสามารถตัดขนาดของเสาเนี่ยเท่ากับความสูงที่เราวัดได้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็มาบากหัวเสาให้พอดีกับความสูงของตัวคานได้ครับ แต่อย่างเงี้ยจะเห็นว่าผมจะบากเนี่ยไม่เท่ากับความสูงของตัวคานที่จะมาวางบนหัวเสานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเอาเสาเนี่ยหัวกับท้ายเนี่ยมาวางก่อนครับที่เพจเลย จากนั้นก็จะยึดแล้วก็หาระดับของตัวเสาให้ได้ทั้งสองแกนทั้งแกน x แล้วก็แกน y ครับ เมื่อเราได้ระดับทั้งสองแกนแล้ว เราก็จะเชื่อมเพื่อยึดตัวฐานเสากับตัวเพจให้แน่นเลยนะครับ โดยวิธีการเชื่อมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมตรงนี้ไม่ไม่อยากแนะนำอะไรมากเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เน้นคือเชื่อมให้ยึดติดกับตัวฐานเนี่ยให้แน่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเชื่อมตัวฐานเสาแบบนี้นะครับ ออกมาทั้งสองต้น ก็คือต้นหัวกับต้นท้ายก่อน ส่วนต้นกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาระดับแล้วก็หาตำแหน่งที่หลัง หลังจากที่เราเชื่อมเสาทั้งสองต้นนี้เสร็จแล้วครับ ต้องบอกว่าวิธีการหานะครับ ความตั้งฉากของเสากับพื้นเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับ ผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้นะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่าถ้าเราตั้งเสาไม่ตรงหรือว่าไม่ตั้งฉากกับพื้นเนี่ย มันจะทำให้ส่งผลนะครับในการทำงานถัดๆไป ไม่ว่าการจะเป็นการกั้นห้องก่อผนังอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะตั้งเสาให้ตั้งฉากด้วย ถัดมานะครับ เมื่อเราตั้งเสาทั้งสองต้นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เอ็นเนี่ยวางบนบ่าเสาทั้งหัวและท้ายเลยครับ แล้วก็จะเอาตัวเสากลางเนี่ยมาวางทาบกับเอ็นนะครับ แล้วเราก็จะขีดเส้นของเอ็นกับตัวบ่าเสาของเสากลางครับ จากนั้นเราก็จะมาตัดเพื่อ บากหัวเสาของเสากลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ตัวเสาที่มีความสูงของตัวบ่าเนี่ยที่เท่ากันหมดเลย ทั้งหัวกลางท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในงานนี้ เมื่อผมได้ระดับความสูงของบ่าเท่ากันแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเอ็นเนี่ยมาอยู่ทางด้านหน้าของตัวเสาหัวกับท้ายครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาตัวเสากลางเนี่ยมาทาบนะเพื่อให้หน้าเสาเนี่ยมันชนกัน ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้ตัวเสาของเราเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมด แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ระดับน้ำเนี่ยจับด้วย แล้วก็มามาร์กตำแหน่งที่ฐานนะครับ ตำแหน่งของฐานตัวเพจ แล้วก็เชื่อมยึดเลยครับทีนี้ ถัดมาครับผมก็จะวัดระยะจากเสาหัวมาหาเสากลาง แล้วก็เสาท้ายมาหาเสากลาง เพื่อที่จะไปตัดเหล็กขนาด สามคูณหนึ่งจุดห้า เนี่ย มาวางที่บนคานหรือว่าบนบ่าที่เราได้บ่าไว้บนหัวเสาทั้งสามต้นนะครับ แต่ว่าจุดต่อของตัวเหล็กเนี่ยผมก็จะให้มันมาอยู่ตรงเสากลางนะครับ เพราะว่าความยาวตรงนี้มันยาวเกินหกเมตรเนาะ เพราะว่าเหล็กเราเนี่ยมันยาวแค่หกเมตรนะครับ นี่นะครับผมก็จะตัดเหล็กเส้นแรกมาวางนะครับ จุดปลายฝั่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของเสากลางนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะมาประกบกันนะครับ วางชนกันตรงเสากลางแบบนี้เลย เพื่อจะทำให้จุดที่เราเชื่อมเนี่ยมันมีจุดรองรับนะครับ ผมไม่อยากไป เชื่อมตรงที่จุดลอยๆนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เหล็กของเราเนี่ยหรือคานของเราตรงนี้ไม่แข็งแรงได้ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดต่อนะครับจะอยู่ตรงเสากลางพอดี จากนั้นผมก็จะจะทำการเชื่อมต่อเหล็กตรงเสากลางก่อน แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อม คานกับตัวเสาทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะมาลองก่อนนะครับ ว่าเอาไม้เนี่ยนะครับมาวางทาบก่อนว่าดูแนวนะครับของตัว คาน หรือว่าตัวจันทันที่เราจะต่อออกไปนะครับ ที่คานเนี่ยมันได้ระนาบหรือว่าได้ระดับหรือเปล่า มันเอียงไหมหรือว่ามันงอหรือเปล่านะครับ ซึ่งเมื่อเราทำแล้วแล้วเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมตัวคานนะครับ ที่ตั้งอยู่บนหัวเสาเนี่ยทั้งหมดได้เลยครับ ยึดกับเสาให้แน่นเลย นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเสาเนี่ยก็จะแน่น ต้องบอกว่าระยะห่างระหว่างเสาก็อยู่ประมาณสามเมตรหกสิบเซนเลยนะครับ ตัวนี้ จากนั้นผมก็จะไปตัดเหล็กขนาดสองคูณสองนะครับ ซึ่งก็ซึ่งจะเท่ากับตัวเหล็กเดิมที่เป็นจันทันอยู่เนี่ยนะครับ มาเชื่อมยึดกันเลย แล้วก็เอาไปวางบนคาน ที่อยู่บนหัวเสาแบบนี้นะครับ โดยตรงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่านะครับขนาดเหล็กจะมีความเท่ากันนะครับ แล้วก็จะแนบสนิทกันแบบนี้ เราก็จะสามารถเชื่อมนะครับบริเวณด้านข้าง แล้วก็บริเวณด้านใต้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งได้นะครับ แต่ด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าเชื่อมไม่ได้ เพราะว่าจะมีแผ่นเมทัลชีทเนี่ย บังอยู่นะครับ ผมไม่อยากจะถอดแผ่นเมทัลชีทแล้วก็เชื่อมนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทางด้านท้ายเนี่ยเราก็เอาตัวเหล็กเนี่ยไปวางบนคานอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ แบบนี้เลยครับ ผมก็ไล่เชื่อมตัวจันทันต่อออกไป กับคานให้หมดเลย จากนั้นก็ทาสีอีกหนึ่งรอบครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วก็จะได้เป็นโครงหลังคาที่ต่อออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า พร้อมที่จะ วางตัวแปรแล้วก็วางแผ่นเมทัลชีทแล้วครับ นี่นะครับก็จะเป็นแปรอลูซิงค์ที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ตัดเหลือๆไว้ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ เอามาใช้งาน อันนี้ผมก็แบ่งระยะเพื่อที่จะวางแปรครับ จากนั้นเราก็เอาแปอลูซิงค์ของเราเนี่ยมาไล่วางเลยครับ ระยะก็จะห่างกันอยู่ประมาณสัก หกสิบ เซน ของแปทั้งหมดนะครับ โดยวิธีการก็จะใช้เป็น สกรูนะครับ ปลายสว่านเนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ยิงอัดเข้าไปทั้งปีกทั้งสองฝั่งของตัวแป ยึดกับตัวจันทันเลยนะครับ จะเห็นว่าสกรูตัวเล็กเนี่ยก็ยึดแน่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดเลย ถัดมาครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อแผ่นเมทัลชีทมานะครับ ก็ความยาวเนี่ยก็คือต้องยาวกว่า นะครับ ตัว จันทันที่เราต่อออกไปแล้วก็ต้องสามารถที่จะสอดเข้าไปด้านใต้ได้ด้วย วิธีการเนี่ยผมก็จะวัดนะครับ ระยะหัวท้ายเนี่ยให้เท่ากัน อย่างนี้ก็ประมาณ สิบห้า เซน แล้วก็จะเอาแผ่นเมทัลชีทเนี่ยไปสอดนะครับ ด้านใต้กับตัวแผ่นเก่า แบบนี้นะครับ แล้วก็จะดันเข้าไปเนี่ยให้มันมีส่วนที่ ซ้อนทับกันอยู่ แล้วทางด้าน ตรงตรงปลายนี้นะครับ เราก็จะเล็งระยะของตัวเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ให้มันตรงกับแปตัวสุดท้ายนะครับ มันจะทำให้ตัว แผ่นเมทัลชีทเราเนี่ยเท่ากันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับ ผมไม่ได้ขึงเอ็นนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาหรือว่าสามารถทำได้เนี่ย ผมแนะนำให้ขึงเอ็นยาวไปเลย แล้วก็เอาแผ่นเมทัลชีทเนี่ยวางเสมอกับแนวเอ็นจะดีกว่า แต่ผมรีบทำด้วยนะครับ แล้วฝนก็ตกด้วย นี่นะครับ ผมก็จะซ้อนไปด้านใต้นะครับ แบบนี้นะครับ ของแผ่นเก่าด้วย แล้วก็ดันแผ่นเมทัลชีทเนี่ยเข้าไปให้เสมอกัน โดยใช้วิธีการตามที่ผมบอกนะครับ คือขีดเส้นเอา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นเก่ากับแผ่นใหม่ที่ต่อกันนะครับ โดยแผ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ด้านบน เพราะเวลาน้ำมามันก็จะไหลต่อลงไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการยิงตัว สกรูเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ยิงทุกลอนเลยก็จะดีนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะยิง ลอนเว้นลอนนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการขึ้นหลังคาเมทัลชีท ก็ต้องบอกว่าก็หลังจากไล่วางแผ่นเมทัลชีทเสร็จเนี่ย ก็จะเห็นว่านะครับตัวแนวของปลายหลังคาเมทัลชีทก็จะ เสมอกันแล้วก็เท่ากันนะครับ แบบนี้เลย ก็วิธีการคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบที่ผมทำเนี่ยก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์แล้วก็ทำเองได้นะครับ หรือว่าให้ช่างเนี่ยมาทำให้ได้ นะครับ ผมก็จะเห็นว่าตอนนี้พื้นที่ของผมเนี่ยก็กลับมาที่จะใช้งานได้แล้ว แล้วก็ในอนาคตผมก็อาจจะกั้นเป็นห้องนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเอาไว้ทำงานหรือว่าเป็นห้องสำหรับพักผ่อนอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการมาแนะนำขั้นตอนต่างๆนะครับสำหรับใครที่กำลังนะครับอยากจะต่อเติมหลังคานะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับผมเนี่ยสามารถที่จะใช้วิธีการนี้ไปเป็นแนวทางได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ